ยิเคโคตรหล่อ โคตรจะหล่อ
ขับห้ามชนจนถึงที่ นั่นไง
ชนแล้ว
ล่อไปแล้วหนึ่งป้าย
แจ๋ว20,000จัดไป เย็ดเค อ้าวไม่เป็นสีเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย กูเลือกสีขาวมาไม่ใช่หรอ
ว่า
ไปแต่งรถดีกว่าเรา
ไปกดตังค์แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไปกดหน้าอู่
อืม
หรือกดตรงนี้เลยกดนี้เลย ของกูเมื่อวานเขาบอกแต่งเท่าไหร่นะอย่างละพันป่ะ
เออแล้วเครื่องมึงจะแต่งอะไร
ไม่น่าจะแต่งอ่ะเดี๋ยวค่อยแต่งทีหลังไม่รู้ว่ากี่บาท โอ้โหเป็นไงเขาซิ่ง เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
รถแม่งดิฟจัดอ่ะ ไม่เกาะถนนเลยต่อ บอกแล้ว
มาแต่งรถครับ
ก็ไหมครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
มาแต่งรถครับ
มาแต่งรถรถร้อยหรือยัง
รถร้อยร้อยแล้วครับ
ร้อยแล้วตามมานี่เก็บรถก่อน แล้วก็จ่ายค่าช่าง1,100ครับ
กระเป๋าอะไรครับ
93
กดสักเท่าไหร่ดีเนี่ยรู้สึกว่าจะแพง
สี่ก็6,000แล้วอ่ะ
แต่ผมให้ช่างจุกดูเมื่อวานคันนี้มันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
อืมแพง แพงเหมือนกันหมดอะ ก็กดไปสัก30,000ทั้งหมด
ไปครับ เฮ้ยกูปีนไปมั่วไปหมด นี่เนาะ
อืม
จัด เรียบร้อย400เฮ้ย อันนี้แหละที่กูต้องการ เฮ้ยอันนี้ก็เท่นะโตโยต้าเนี่ย โตโยต้า
นี่สปอร์ตไป
นี่ล้อเหลืองไปเลย
โอ้โห
นี่ล้อปอร์เช่ซะ อ้าวหมดแล้ว55เมื่อกี้ไปดูดิ
55ก็สุดละ
นี่55กูว่าอันนี้เท่อยู่แล้วเพื่อน
Enter ไป
จัดไป เอาวะ เกียร์เวล3จัดเต็มจัดเต็ม ติดเทอร์โบเลยครับ ไปพอแล้วแหละ
พอละ
กูต้องบีบแตรเรียกช่างใช่ไหม
เออ
ลองกันไหมลองถอยหลังกัน อ๋อมีเสียงเทอร์โบด้วย เรียกช่างกันเรียกช่าง
มีดิใส่เทอร์โบ
หมดเลย15,000กู เหลือ400
challenge challenge ห้ามชน
เดี๋ยวรถเป็นรอย
ขับห้ามชนจนถึงที่ ไม่แรงอยู่
เฮ้ยเอาเรื่อง
นั่นไง
ชนแหละ
ล่อไปแล้วหนึ่งป้า
เคโคตรเท่อะทุกคน มาแล้วครับผม EK9 ของผม เฮ้ย175เลยนะ ขับเล่นเอาไว้ขับเล่นในเมือง
เดี๋ยวซ้ายนี่ไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรถเพื่อน
อื้อหือยังฟรี
จะฟรีเลยขนาดนี้
ฟรีทิ้งหมดอ่ะ
แต่มันก็เหยียบขึ้น100มาไวอยู่นะ
แล้วคันนี้ไม่ถึงแสนว่ะ
แต่หล่อเกินนะ ยิเคโคตรหล่อ โคตรจะหล่อ หล่อครับฮัลโหลครับ
ไปทางที่มีแดด
ขอคุณขับรถให้ผมได้ไหมผมจะได้แบบเปลี่ยนมุมกล้องดูรถเท่ๆครับ
500
อุ้ย โดนชนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ 105
รถเยอะจังวะ
เออตำรวจเยอะ เฮ้ย108ว่ะ108ว่ะ เท่าไหร่วะเมื่อกี้ลืมมอง
เกือบ108อะ
เฮียโคตรซิ่ง จอดเลยครับผมน้ำมันหมดแล้ว โอเค ท่อใหม่กูแล้วเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลย <laughs> ยางกูแตกหมดแล้วเนี่ย
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้า